คาถามหาจักรพรรดิ บทสวดมหาจักรพรรดิเก้าจบ สวดทุกวันพลิกชีวิต คนไทยจำนวนมาก นิยมสวดคาถามหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู่ เพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อกันว่าเป็นบทสวดที่อุทิศส่วนกุศล และแผ่เมตตาออกไปให้ไพศาล อีกทั้งเชื่อว่าสามารถช่วยปรับชะตาชีวิตผู้ที่สวดคาถามหาจักรพรรดิเป็นประจำ อีกทั้งยังช่วยปรับภพภูมิให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอีกด้วย คาถามหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู่ สวดได้ทุกวัน เพิ่มบุญบารมี คาถามหาจักรพรรดิหรือคาถาพระมหาจักรพรรดิเป็นคาถาที่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย พระเกจิอาจารย์แห่งวัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้รจนาขึ้น เพื่อสวดรวบรวมบุญและบารมีสำหรับอุทิศส่วนกุศล บางบ้างก็ว่า เชื่อว่าเป็นการสวดคาถาจักรพรรดิเก้าจบ เป็นการแผ่บารมีไปสามโลก ได้แก่โลกมนุษย์สวรรค์และนรก คาถาบทนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากบทสวดชมพูปฏิสูตร ซึ่งเป็นการสรรเสริญเรื่องราวเมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบทิฏฐิของพญาชมพูบดี เป็นที่มาของพระพุทธเจ้าปางทรงเครื่องกษัตริย์นั่นเอง คาถามหาจักรพรรดิสวดวันละกี่จบ และควรสวดเวลาไหน หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนาจังหวัดเชียงใหม่ ศิษย์เอกของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เป็นผู้สืบสานในการเผยแพร่และนำคำสวดคาถามหาจักรพรรดิแก่ผู้ศรัทธาเป็นประจำ โดยเชื่อว่าหากสวดรวมกันจะยิ่งอุทิศส่วนกุศลได้ไพศาล โดยจะสวดเวลาเช้า เที่ยง เย็น และค่ำ ซึ่งเวลาค่ำจะเป็นเวลาที่ทั้งสามภพจะเชื่อมโยงถึงกัน การสวดในเวลาช่วงดังกล่าว จึงเชื่อว่าจะแผ่กุศลได้มาก บทสวดมหาจักรพรรดิสามารถสวดได้ทุกเวลา หลายคนนิยมสวดก่อนนอนเป็นประจำ ขณะเดียวกันก็ยังมีคนไทยจำนวนมากที่นิยมสวดคาถามหาจักรพรรดิเก้าจบ บ้างก็สวดร้อยแปดจบ โดยเชื่อกันว่าเป็นการฝึกเจริญสติ ทำให้มีสมาธิและเสริมสิริมงคลในชีวิต แต่ทั้งนี้จำนวนการสวดก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกและจิตใจที่แน่วแน่ บทสวดพระมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ก่อนเริ่มสวดพระคาถามหาจักรพรรดิให้ทำจิตใจให้เป็นสมาธิ บูชาพระ ตั้งนะโมสามจบ บางคนจะสวดคาถาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และคาถาหลวงปู่ดู่ควบคู่ไปด้วยดังนี้ บูชาพระ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ไตรสรณคมและสมาทานศีลห้า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 บทสวดบูชาหลวงปู่ดู่ นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 คาถามหาจักรพรรดิตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ บทสวดอัญเชิญพระเข้าตัว สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ปลัปปตา ปัญเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิสัพพโส คำอธิษฐานจิต แผ่กุศลภพภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวร พุทธัง อธิษฐามิ ธัมมัง อธิษฐามิ สังฆัง อธิษฐามิ คำแปลของคาถามหาจักรพรรดิ คาถามหาจักรพรรดิมีความหมายในการสรรเสริญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ศีลสมาธิปัญญา สมบัติจักรพรรดิเจ็ดประการ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระศรีอริยเมตไตร การกล่าวบูชาพระรัตนตรัย พระศรีวลีเถระเจ้า รวมถึงการกล่าวนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพระพุทธศาสนา อานิสงส์ของการสวดคาถามหาจักรพรรดิเก้าจบ ผู้ที่สวดคาถามหาจักรพรรดิเป็นประจำ จะเป็นผู้ที่มีสติปัญญา จิตใจสงบ หน้าตาผ่องใส นอนหลับไม่ฝันร้าย ช่วยลดเคราะห์กรรมอันเกิดจากเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตสงบสุข ประสบความสำเร็จ ทำสิ่งใดก็ราบรื่น อันเป็นผลอานิสงส์จากการแผ่บุญและอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร รวมทั้งสามภพภูมิด้วยจิตเมตตา